สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า มกราคมนะครับ ก็เราก็ได้มาติดตั้งปั๊ม submerse พร้อมแผงให้กับน้าประโยชน์นะครับ เราก็มากันเย็นแล้วนะครับ ช่วงนี้นี่นะครับ นายโยชน์นะครับ แล้วก็ช่างนบนะครับ นี่ก็เป็นลูกค้าเราเหมือนกันนะครับ ก็ติดกันไป สิบสอง แผงเหมือนกันนะครับ ช่างนบเสื้อสีฟ้านะครับ อันนี้คุณลุงประโยชน์ก็เป็นบ่อที่สองแล้วนะครับ นี่ก็สิบสองแผงเหมือนกันนะครับกำลังลองน้ำกันอยู่นะครับเนี่ย ตอนนี้ผมก็ใช้เครื่องปั่นลองกันอยู่นะครับ ตัวนี้ นาประโยชน์อยู่หมู่ที่สามนะครับ อยู่ตำบลเขาขี้ฝอย อำเภอทับทัน จังหวัดอุทัยธานีนะครับ ส่วนบ่อที่เราลงกันไปเป็นปั๊ม submerse ตัว สองพันสองร้อย วัตต์ให้น้ำอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด คิว ส่งสูง เจ็ดสิบห้า เมตรนะครับ ตัวนี้น้ำดีมากๆเลยนะครับ ระดับน้ำที่เราเจอ สิบ เมตรนะครับ จากผิวดินนะครับ ท่อที่เราลงกันไป สิบ ท่อนนะครับ ก็เท่ากับ สี่สิบ เมตรนะครับ นี่ขนาดใช้เครื่องปั่นนะครับ ท่านดูนะครับ ความแรงไม่ผิดหวังจริงๆนะครับรุ่นนี้ เดี๋ยวดูรอบกันนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ช่วงมีแดดผมจะมาถ่ายทำให้ดูตอนแดดอีกทีนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าความแตกต่างเป็นยังไงนะครับ อ่าท่านเปรียบเทียบคลิปนี้ไว้นะครับ รอบของไฟฟ้าที่ใช้อยู่ตอนนี้ สองพันหกร้อย รอบแล้วครับ สองพันหกร้อย รอบแล้วครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนแดดดีๆ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารอบมันจะขึ้นเท่าไหร่นะครับ กับระดับน้ำนะครับ ท่านเปรียบเทียบดูนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่หนึ่งนะครับ ระหว่างเครื่องปั่นไฟนะครับผม สองพันหกร้อย กว่ารอบนะครับ อันนี้เดี๋ยวเปรียบเทียบกันดู เดี๋ยวพรุ่งนี้แดดแรงๆมาดูกันนะครับ นี่ครับต้องขอขอบคุณคุณลุงประโยชน์นะครับ นี่ บ่อที่สองนะครับ บ่อที่สองก็แล้ว แล้วก็เดี๋ยวช่างนบ ช่างนบต่อไปจะลงอีกกี่แผงครับ
ฮะ
ต่อไปจะลงกี่แผงครับ เพราะว่าลุงประโยชน์ลงไปแล้วสิบสองนะครับ เอาสิบสี่เลยนะครับ ต้องให้เหนือกว่านะครับ
เต็มเทือกเลยอะ
เอาโอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างครับ สวยงามเหมือนเช่นดังเดิมครับ ตะวันละฟ้าแล้วนะครับผม สวยงามนะครับ ครับ เย็นนี้ที่ทับทันนะครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้แดดดีๆสวยๆเดี๋ยวผมจะมาถ่ายทำให้ดูใหม่นะครับ นะครับ ด้านหลังนี่ก็จะเป็น เหมือน เหมืองเหมือนสระอะไรสักอย่างนะครับ ซึ่งกว้างใหญ่มากนะครับ นี่ น้ำดีนะครับ ตะวันสวยนะครับ ท้องฟ้า ป่าข้าวนะครับ นี่นะครับ แผงโพลีนะครับ สิบสองแผงนะครับ จัดกันไปเต็มๆเลยนะครับผม นี่นะครับ มังกรฟ้าลานสักนะครับ ติดต่อเราได้นะครับ ศูนย์ ห้า หก ห้า สาม เจ็ด ศูนย์ เจ็ด เก้า นะครับ แล้วก็อีกเบอร์นึงก็คือ ศูนย์ หก ห้า แปด เจ็ด ห้า สอง ห้า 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 นะครับ ติดตามเราได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับผมทาง Facebook และ YouTube นะครับ พิมพ์ไปที่โซล่าเซลล์มังกรฟ้าอุทัยนะครับ ท่านจะเจอ พวกเราที่ทำงานอยู่นะครับ แล้วก็ บางที่นะครับ ก็น้ำดีก็โอ้โหเจ้าของก็ยิ้มกันไปนะครับ ส่วนบางที่ก็ดูดกันไปไม่ถึงสองนาทีน้ำแห้งก็มีนะครับ กรณีเคสนี้ผมก็เคยเจอนะครับ ก็ขอให้ลูกค้า ดูน้ำของท่านให้ดีนะครับ ให้แน่ใจเลยนะครับ ให้มั่นใจเลย ที่แน่ๆท่านต้องรู้ว่าน้ำของท่านได้กี่คิวนะครับ ถ้าไม่เช่นนั้นแล้ว ก็ต้อง ลุ้นกันอีกทีนะครับ ระหว่างท่านจะได้น้ำดีกับท่านจะได้น้ำขาดนะครับ อันนี้คือมาบอกเล่ากันนะครับผมครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาชมคลิปที่สองนะครับสำหรับบ่อลุงประโยชน์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าแสงแดดล้วนๆเลยเนี่ยน้ำจะได้ยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ ตัวนี้เป็นระบบไฮบริดนะครับ ผสมไฟอัตโนมัตินะครับ ตัว สองพันสองร้อย นะครับผมครับ สำหรับคลิปนี้ก็ผมขอจบคลิปสวยๆไว้ ที่ทับทันนะครับสำหรับยามเย็นพระอาทิตย์กำลังจะรับแสงกันแล้วนะครับผมครับ ผมและทีมงานร้านมังกรฟ้าทุกๆคนนะครับสองมือน้อยๆขอกราบขอบพระคุณลูกค้าผู้มีอุปการะคุณทุกๆท่านทุกๆคนนะครับ ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สองนะครับ ที่ต่อจาก วันนั้นแล้วครับ ที่ผมบอกว่าเดี๋ยวจะมาลองแสงแดดให้ดูนะครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาส เอาเครื่องปั่นไฟมาให้ลุงโยชน์ด้วยนะครับผม เครื่องปั่นไฟ แต่ว่าเราลองใช้แล้วนะครับ ความแรงก็ สู้แดดไม่ได้นะครับ อันนี้แสงแดดล้วนแล้วครับ ส่วนเครื่องปั่นไฟนี่ลุงโยชน์จะเอาไว้ใช้ตอนกลางคืนนะครับผม ถึงเราปั่นไฟช่วงกลางวันนี้ได้ก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะครับ เพราะว่าระบบ ตัวนี้เป็นไฮบริดนะครับ ไฟผสมนะครับ ถ้าเราปั่นไฟไปตอนนี้ก็ไฟฟ้ามันก็ไม่ได้ช่วยอะไรได้เลยนะครับ เพราะว่าแสงแดดที่มันทำงานอยู่ตอนนี้แรงกว่า ไฟฟ้าของเครื่องปั่นนะครับ ดูระดับน้ำนะครับ ครับ วันนี้สามแรงนะครับ ข้อมูลเดิมตามที่ผมพูดครั้งแรกนะครับผม อันนี้ผมก็มาถ่ายทำให้ดูช่วงแสงแดดนะครับ เนี่ยสิบสองแผงนะครับ แดดก็ ไม่ถือว่าแจ๊สนะครับ หน้าหนาวนะครับ ต้องเข้าใจนะครับ เนี่ยแสงแดดก็เรื่อยๆนะครับ ประมาณสักแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ กับแสงแดด เดี๋ยวหน้าร้อนนี่แหละครับ เต็มกำลังนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะลองดูนะครับ ว่า อันนี้ แดดอ่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาไฟฟ้าช่วยนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ ดูกัน ตอนนี้ก็ สองพันหกแล้วครับ สองพันหกร้อย รอบ อ่า เอาไฟฟ้าช่วยนะครับ ขึ้นมาเป็น สองพันแปดร้อย แล้วนะครับ เพราะว่าแสงแดดอ่อนนะครับ ถ้าแสงแดดแรงๆแล้วก็นี่นะครับ เพราะว่าวันนี้ ท้องฟ้าจะมีเมฆบดบังอยู่นะครับ ถ้าแดดดีๆนี่ แรงกว่าเครื่องปั่นครับ เปรียบเทียบกันดูครับ แรงนะครับ ตัวนี้สามแรงนะครับ แผง สิบสองแผงนะครับ เครื่องปั่นตัวนี้สุดยอดนะครับถ้าหากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับเครื่องปั่นไฟตัวนี้นะครับ ดีกว่าเครื่องปั่นที่ใช้หัวรถต๊อกปั่นนะครับ ผมให้ท่านดูไว้นะครับตัวนี้ ราคาย่อมเยานะครับเป็นเครื่องดีเซลนะครับผม สวยงามมากเลยนะครับเสียงเงียบครับนี่นะครับ ผมจะถ่ายดูรอบๆนะครับเผื่อ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับผมเอาไปส่งให้ได้นะครับ นี่นะครับ สวยครับเสียงเครื่องเขาจะเงียบนะครับเป็นเครื่องโซล่านะครับผม สวยงามนะครับครับ ครับ ครับผมคลิปนี้ก็ผมก็ ขอ จบคลิปไว้ตรงนี้นะครับ ยังไงก็ช่วยไปฝากเพจไปดูเราด้วยนะครับถ้าอยากจะดูราคาสินค้าท่านเข้าไปใน Facebook นะครับผมพิมพ์ว่ามังกรฟ้าโซลาร์เซลล์นะครับท่านจะเห็นราคาสินค้าของเราอยู่ทุกตัวในนั้นนะครับผม ถ้าหากจะติดตามผลงานของเราก็มาใน YouTube นะครับมังกรฟ้าโซลาร์เซลล์เช่นกันนะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอขอบพระคุณมากครับ กับลูกค้าหรือว่าท่านผู้มีอุปการะคุณที่เข้ามาเยี่ยมชมคลิปวิดีโอของเรานะครับ สวัสดีครับ